รอบนี้ทั้งไอ้ไข่บอกว่า 52 เฮาต้องอั้นเลขตัวนี้ครับ
<laughs> งวดก่อนนี่ 272 เฮ็ดเฮาเบิดเงินเป็นล้าน ย้อนพวกเฮาบ่พากันอั้น แม่ใหญ่หน่อยนี่ละโตดีเลย ประมาทแม่ใหญ่จันสี เห็นว่าหลานลาวหยุดเรียนมานอนกับลาว คิดว่าลาวสิฝันบ่คิ้วคือเก่า ลาวก็ปล่อยปละละเลย รับเคิ่งค่า เบิดเป็นล้าน
<laughs> ก็ยังดีครับ ที่เฮาเบิดแค่ล้านเดียว ทั้งแพร่เบิดไป 74 กว่าล้าน
ถ้าคิดสิอยากรวยย้อนขายเลข มีวิธีเดียว เลขตัวใดมันดังๆ เฮาก็อั้นมันไว้ เลขตัวใดมันดังแต่บ่เป็นตาออก เฮาก็อั้นไว้เคิ่งค่า บัดยามถืกหลายเฮาก็จ่ายแค่เคิ่งเดียว <laughs> เพราะชาวบ้านเข้าใจว่ามันคือกติกาสากลของการซื้อเลข ฝันคิ้วปานใดก็ซ่าง ถ้าเฮาอั้นเอาไว้ มันบ่มีทางได้เงินเฮา
ที่ว่าแม่ใหญ่จันสีฝันคิ้ว ลาวฝันหยัง
แม่นเด้ เท่าที่ข้อยสังเกตแม่ใหญ่สีนะ เมื่อก่อนเลขสิออก ลาวฝันว่า ขี้เกียมสองโต แบกบักจก ไปป้านคันแทอยู่นาลาว ลาวก็เลยซื้อ
อาจจะเป็นเหตุผลที่ลาวตีว่าขี้เกียมสองโตตีเป็นสอง แล้วก็บักจกเป็นว่าเจ็ด ลาวก็เลยซื้อ 272 เพราะว่ามาป้านคันแท
<laughs> วิเคราะห์ได้ดี